ถ่ายลงดิ ถ่ายลงในไลน์หมู่บ้านนี่มีคนอยากได้ไหม
วันนี้มาดูไร่องุ่นนะครับ องุ่นสวยๆทั้งนั้นเลย เยอะลูกดกด้วย
นานมาก
ไร่อะไรนะ
เบญจตานนท์
เบญจตนนท์นะครับ อยู่ที่หนองบัวลำพูนนะครับ โอ้ยังสวยมากเลย
ทั้งกินทั้งดู
ลูกใหม่ๆสด
ทางนี้ลูกชายตัดไปไงก็เลยบางๆหน่อยทางนู้นเยอะ
โอ้ยไม่รู้ จะพูดยังไงสวยมากเลย
ทนไหมทนแรง
ๆทนแรงด้วยใช่ไหม
ถ้าแรงหน้าแรงจะดีหน่อยครับ
อืม
ไม่ดีนะฝนนี่แหละ
หน้าฝนมันจะมีแตก
มันจะแตกเสียหาย
แต่มันก็ไม่เยอะนะ
อันนี้เราเก็บผล
แต่นี่มัน
นานไหมคะนี่ถึงได้เก็บเนี่ย ถ้าเอาไปปลูก
อ๋อ4 เดือน5 เดือนทีเนี่ย4 เดือนที
ฮะ
4 เดือนหน
สี่เดือนหน
อ๋อ แล้วเวลาที่เราเอา
มีตลอดปีใช่ไหมเนี่ย
ปี ละสามหน
ทั้งปี
กิ่งมันไปปลูกใช่ไหมเอากิ่ง
ครับใช่ใช่เรามีกิ่งแล้วเราไอ้ติดตาเรียกติดตาเขาจะมีตอป่าตอป่าคือ
อ๋อ
เป็นต้นตอแล้วก็เอาตาเราไปติด
ดูแลยากไหมเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ถ้าหน้าแรงดีหน่อย
ต้อง
นะ
ใส่
ปุ๋ยใส่อะไรครับ
ปุ๋ย
ครับ
โอ้ที่โคนปุ๋ยทุกอย่างเลย คือมันสมบูรณ์มากอะ
ครับอันนี้ตัดไปแล้วบางแล้วครับทุกจริงจะเยอะกว่านี้
สวยสวย
ลองหยุดประมาณล้านกว่า
นี่ขนาดตัดไปแล้วนะเนี่ยยังดกลูกดกมาก
ครับ
ลงทุนเยอะไหมคะเนี่ยวันละ
ขนาดนี้
แรกๆจะ เยอะหน่อยไร่ตกแสนกว่าแสนนิดๆตรงนี้มัน2
โอ้ไร่หนึ่งอันนี้กี่ไร่ตรงนี้
ไร่
2 ไร่
ลงทุนเยอะ
แล้วอีกสวนหนึ่งอยู่กี่ไร่
ไอ้ส่วนที่หน้าร้านตรงนั้นไร่หนึ่ง ไร่อยู่ประมาณ120,000 ถึง300,000อยู่ประมาณนั้นแหละ ไม่เกินนี้
ลงทุนใช่ไหม
ครับผม
นี่ไงต้องเอาท่อน้ำใส่
พอลงแล้วก็ มันลงทีเดียวพอมีดหนึ่งก็อยู่ประมาณ2-3 หมื่นละ
ต้องวิ่งน้ำหมดเลยพี่เห็นไหมนะ
ใช่ใช่ระบบน้ำระบบ
มันต้องใช้น้ำเยอะใช่ไหม
ครับ
ไร่อยู่ใกล้ๆวัดถ้ำเอราวัณเนี่ย
ใช้น้ำเยอะด้วย
สวยมาก
น้ำไม่เยอะหรอกครับน้ำไม่เยอะ
เดี๋ยวไปดู ลูกดำกัน
อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ยัง
อ๋อบ้านยายตรง
ที่โทรมาหา
อ๋อ อ๋อเป็นเพื่อนกับเทนะ
เป็นพี่ค่ะรุ่นพี่ เป็นเพื่อนกับพี่ชายเขา
เดี๋ยวติดตามให้ทีเตี่ย เมื่อวานก็มาทางสวนเอ้บ้านดงเหรอบ้านดง
ที่มาอยู่ที่สวนองุ่นนะครับ ตอนนี้อีกไร่หนึ่งนะครับกำลัง ลูกเล็กอยู่เลย ลูกยังเล็กอยู่เลยครับ ลูกยังเล็กๆสวยๆทั้งนั้นเลยออกลูกดกมากเลยทั้งสวนเลยครับ ไร่เมื่อกี้ลูกใหญ่นะครับพร้อมขายแต่ไร่นี้ยังเล็กอยู่ มาดูครับดกมากๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เนื้อที่อยู่ประมาณ 1 ไร่นะครับที่นี่ที่ปลูกนะ นอกนั้นก็เป็นสวนผสมนะครับ เม็ดยังเล็กอยู่เลย รายได้ดีเลยครับที่นี่